แผน
เหมือนเดินขึ้นมาอีเวนต์อีกรอบนึงอะ
ฮะ
เหมือนแบบเดินขึ้นมาอีเวนต์อีกรอบหนึ่ง
ไม่เป็นไรอันนี้เป็น feel แบบเพื่อนฉันไง
เพื่อนฉันเออ
แบบเพื่อนคุยกับเพื่อน
โอเค
เออตะกี้เราทำงาน
แกว่าเราชิลไปปะ
ไปหน่อย
เอาเป็นว่าคิดถึงทุกคนมาก
ใช่ครับ
คิดถึงเหมือนกัน
เหมือนกันฮะ
คิดถึงเหมือนกัน
ขอขอเช็คประชากรหน่อยได้ปะ
ประชาชน
ชักถูกแล้ว
เหมือนกัน ทำไม
มีมีที่อ่าเป็นคนโคราชไหมฮะ ขอขอดูหน่อยโอ้แฟนคลับอ่ามาจากกรุงเทพฮะ มีไหมฮะก็เยอะอยู่ แล้วมีมาจาก
Inter fan
เออ
โอ้
มีมาจากต่างจังหวัดอื่นไหมฮะอ๋อคนคอนแคน
Hi อ๋อ
ย่า
นครปฐมนะ
มนุษย์ต่างดาว แกเป็นใคร
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
จับฉันทำไมก่อน รีบเล่นเลย
ไม่ยังไม่ยังไม่ได้ดูแต่ว่ารู้คร่าวๆว่ามันเป็นว่า
ดูดูแล้วค่ะหนูลืม หนูไม่น่าพลาดหรอก
เฮ้ยแก
เอาใหม่ก่อนเล่นเล่นใหม่
มาอะไรจับฉันมาทำไม
แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว ใช่ปะ
โอ้ยก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละโอเค
โอเคจำไม่ได้ละ อะไรนะ อะไรนะ แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
แกต้องการอะไร
แกต้องการอะไร
เอาจดบทแล้ว
พูดเลยดี
ขอชัดๆเลยอ่ะ
จำได้ไหม
แกเป็นไข้จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
แต่จะมาทำไมแกต้องการอะไร
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
ทำทำไม พูดทำไมอ่ะ อะไรนะ
ขอขอคลิปได้ไหม
อ๋อ
มันคือคือการละครถูกปะจริงๆแล้วอะคลิปเนี้ย
มันคืออะไรนะฮะ
มันเป็นไวรัลการละครปะ
เด็กๆไง เด็ก ๆที่เขาเล่นกันน่ะ
เคเคยดูแต่ที่เขา cover กันไม่ไม่เคยดู origin ไง
เด็กเล่นกัน
โอเค
โอเค
แบงค์คู่
โอ้ย
อะไรนะฮะ เมื่อคืนหนอตีสามไงเออ
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
นี่หลับตั้งแต่ตีหนึ่งเลย
หลับตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งจ้ะ
บอกเลยว่ากรนด้วย
แกต้องเข้าใจนะว่าชีวิตฉันช่วงนี้ก็
อะไรฮะ อ๋อหนัก
ทำหลายอย่าง
อ่า ทั้งฝึกงาน ทั้งงานแล้วก็
กับอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ใช่เราเป็นอ่านหนังสือ
โอเคแล้วเราคืออ่านหนังสือใช่ไหม
ของขวัญฝึกงานจบมีไหม ของขวัญหรือยังได้ของขวัญหรือยัง
เฮ้ยแกเลือกตอบให้ถูกเลย
ได้ของขวัญหรือยัง
เหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมมาวันนี้
เหนื่อยไหม วันนี้เหรอ
ใช่นั่งรถมาเหนื่อยไหม
เอาจริงว่านั่งรถอ่ะ ผมหลับ
ใช่
หลังจากที่ร้องเพลงก็หลับเลย
คือพี่เอิร์ธระหว่างทางอ่ะ ครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งแรกก็คือ
ร้องเพลง
ร้องเพลงสักแป๊บหนึ่งเรียนภาษาอังกฤษ
อ่า
แป๊บหนึ่งหลับ แล้วก็ตื่นเลย
ตื่นมาก็ร้องเพลง
อืม
อ่า แล้วก็ถึงเลย
ใช่
วนลูปครับส่วนมิกก็คือ หลับปะ
ไม่หลับไม่หลับ
ไม่หลับใช่ปะ
แค่แบบพักสายตา
ฮะ อ้าว
เลยกาแก
แกเป็นใคร
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
เขาฟิลนะ เออ อะไรนะ
แกเป็นใคร แกพูดอะไร ฉันไม่ได้ยิน
เฮ้ย เราได้ยินแต่เราฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไกล
เออมันใช่
มิกได้ของขวัญฝึกงานหรือยัง
โอเค แกไม่รู้เรื่องอยู่ดี จริง
อะไรนะ
ส่วนอันเนี้ยได้ยินเอิร์ธหล่อมาก
ได้ยินใครบอก
จะมีใครที่หลงตัวเองขนาดนี้วะ ฮะ
โอเคเลยแก
ได้ของขวัญฝึกงานหรือยัง
อะไรนะ ของขวัญวันฝึกงานเหรอ ได้แล้ว
สรุปเขียวไหน
เขียวนั่นแหละ
ก็คือมิกลองแล้วครับ มิกลองเสื้อแล้วยกเว้นกางเกงที่ยังไม่ลอง
เออ เสื้อใส่ได้
ใส่ได้กางเกง
แต่ก็จะเป็น feel แบบ crop crop หน่อย
เอ่อเป็นเสื้อ crop
เป็นเสื้อ crop เป็นเสื้อ crop
ส่วนผมก็ซื้อมาแต่เป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า ไม่ใช่เสื้อคู่ค่ะ
แต่เหมือนกันเฉยๆชื่อมันเหมือนกันเฉยๆเออ
แต่เหมือนกันเฉยๆค่ะ เออ เพราะว่าเรารู้ว่าช่วงนี้มิกเหนื่อยไงเราก็เลยอ่ะซื้อของปลอบใจน้องหน่อยฮะไม่อนุญาตให้ถามครับ อย่าเล่นถามอะไรถามอะไร วันเกิดนี้พี่เอิร์ธซื้ออะไรให้คะ
แหวน แหวนไหม
มีให้เลือกไหม มี option ไหม หรือว่าแบบเดี๋ยวจะจัดการเอง
เดี๋ยวซื้อให้เอง
โอเค
เอาราคาเท่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเท่าไหร่
เรา เราเพิ่มไหม
ไม่ไม่เป็นไรนะ บ้านเลยเหรอ ซื้อซื้อให้เขาสิ บ้าน
แรงมาก
อะไร เอ๊ะเอ๊ะใช่อยู่นะ
เออเออเรามีของขวัญฝึกงานจบไหมอ่ะ
อะไรนะ
ของขวัญวันฝึกงานจบ วันฝึกงานเสร็จอ่ะ
เอ๊ะโอ้ฝึกยันมีนาเมษาเลยนะ
ถ้าซื้อ
อีกนานนะ
ถ้าซื้อเยอะ ถ้าซื้อให้เยอะขนาดเนี้ยพี่พี่ต้องทำงานหัวงกเลยนะ พี่ต้องแบบตาโบเลยอ่ะ
เพราะพี่ก็ซื้อเยอะอยู่
ส่วนใหญ่ที่เราซื้ออะอะไรกันไหน
เออ
อ๋อ
feel ช็อต feel ตลอด
พี่เอิร์ธขอจีบพี่อืมพี่เอิร์ธขอจีบพี่มิกหน่อยได้ไหมอ๋อ ลองดู
คือแบบว่าฝั่งนี้เขาเงียบเงียบแล้วฝั่งนู้นก็ energy เยอะเหลือเกินอ่ะแล้วฝั่งนี้ยังไงบ้างอ่ะฮะเอาฝั่งทราบฮะทราบ
พอกันมาก
บอกแล้ว ฉันหล่อ เชื่อยัง
หล่อจริงหล่อจริง
อ่ามิกก็หล่อมิกก็หล่อ
จริง อ๋อฝึกงานเป็นยังไงบ้าง ฝึกงานเป็นยังไง ก็ก็เหมือนแบบเออเวลาแบบเราเป็นหมอจริงๆเพราะก็ต้องตามพี่หมออะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งแต่เช้า ใช่
ใช่ ใช่แหละ
อุ้ยงั้นก็เป็นน้องหมอ
แล้วแกไม่ฟังเราอ่ะ
ฝึกงานเป็นไงบ้าง
ใช่
นี่ไงเขาบอกไม่ฟัง
อ้าว
เอาคืออะไรแต่ไม่ใช่
จับฉันมาทำไม
เอาจริงป่ะโบราณเขาบอกว่า แมวห้าหมาหกอะเลี้ยงในบ้านไม่ดี
บ้านจะพัง บ้านจะพังไง
ฮะ
มันเยอะ
หนูเหรอ คนเขาเลี้ยงหนูกันด้วยเหรอ หนูแฮมสเตอร์อะอ๋อ
เลี้ยงหนูเลี้ยงหนู
เลี้ยงหนูทำไม
หนูมิกอะค่ะ หนูหนูมิกอะค่ะ
ไม่เราเลี้ยงแมวเราจะเลี้ยงหนูได้ไง อ๋อหนูอ๋อโอเค
เลี้ยงแมวจะเลี้ยงหนูได้ไงวะ
โอเค ขอโทษ
ทั้งคู่
โอ้ยเมื่อไหร่
ไปยุโรปเมื่อไหร่
ของขวัญเรียนจบไง
แม่ส้มไปได้ไปยุโรปเมื่อไหร่ครับปลาส้ม จะได้ไปยุโรปเมื่อไหร่
มีคิวให้เขาก่อน
เห็นแล้ว
เห็นแล้วในคลิป เธอก็
น่ารักนะ
ปังเหมือนกันนะ
เออ ลงทุนเหมือนกันนะ
เออ
แต่มันเข้ากันมากเลยนะ นี่ชอบ ชอบอะไรแบบเนี้ย
สไตล์เรา แต่น่ารัก
เต้นให้ดูหน่อย เต้นแบบรถแห่อะ
พี่เอิร์ธถนัดมากนะ อะไรแบบเนี้ย
ไม่จริง เพราะว่าผลงานของมิกเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์อยู่บนเวที
อะไรอะไรอะไร
การเต้นแบบโซะหรือว่าการเต้นอะไรนะ
ลูกสาวกำนันไง
ฮะ
ผมรักลูกสาวกำนันของมิก เออเต้นไฟบอยให้ดู ไม่ได้เหรอ อะไรนะ
รู้สึกมันเล่าร้อนครับ รู้สึกว่าชีวิตนี้ เราต้องเป็นไฟบอยแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าเชื่อมากอย่าเชื่อมาก
ทำไมอ่ะ เสื้อหนังมันร้อนเหรอ
เพราะอยากไปเล่นกับไฟฉันร้อนฉันไม่ได้นี่แน่แกเป็นไข้
จับฉันมาทำไมอ่ะ ได้นะ
ไฟบอยกับลูกกำนัน
combination มันแปลกๆเนาะแกว่า combination มันแปลกๆปะ
เอามังงึกอุ๋งอุ๋งก็ได้ เอาอุ้งอุ้ง
ก็อาจจะดีก็ได้
ไฟบอยอุ๋งอุ๋งกับไฟบอย อุ๋งอุ๋ง
อ๋ออุ๋งอุ๋งกับไฟบอย เออ เอออะไรอ่ะ
เอออะไร
เออทำมังงึกหน่อย เป่าคุยเก่งมาก
อะไรนะครับ
เป่าคุยเก่งมาก
ขอบคุณครับ
ก็
ซ้อมนานไหม
ซ้อมนานไหม ขับอะไร ซ้อมนานไหมจริงๆอะพี่เป่าได้อยู่แล้ว แต่แค่ skill skill ของขลุ่ยที่มันเพลงนั้นอะมันยากมากขึ้นอะไรเงี้ยเราต้องเรียนเพิ่ม จริงเหรอไว้ฟังใหม่
เราก็บอกเขาไปเลยว่าเราอะ professional
ไม่เอาดี เดี๋ยวเขาให้เป่าตรงนี้ทำไงอะ
ไม่มีคุย
ทำไงอะ
ไม่มีคุย เก่งจริง
อ่ะรีวิวคุณได้หน่อย มันเป็นยังไงบ้าง
โหลอย
ลงเนินลงเนิน
จังหวะมันลงเนินจังหวะมันลงเนินพอดี
ลงเนิน เพราะว่ารถเขาดีอยู่แล้ว
ดีนะมาเส้นผมนี่นี่ เราเล่นเราเล่นนั่งสบายมากนั่งสบายมาก
เอา
That's why เขาถึงแบบอ่าซื้อรถตู้ใช่ไหม
ครับ ก็เอาผมอายุเยอะแล้ว บางทีการขับรถขับราเที่ยวอ่ะเที่ยวอะไรอะตอนคืนมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเวลาทำงานดึกๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อรถตู้แล้วก็หาคนขับนั่นแหละเด็กหน่อยผมว่ามิกน่าจะมี
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังแบบฟิตอยู่ไงเราอายุยี่สิบสามใช่ปะวะ
อะไรนะ
ก็เราทุกคนตอบนี่ไง
พูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอก อายุยี่ห้าแล้วก็คงจะมีแบบฟิตอยู่ ลองอายุใกล้จะสามสิบแล้วดิ เออ เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไร
เส้นยืด
โอเค
นิโกมาซาดอย่างนั้นเลยเส้นยืดต้องเป็นนิโกมาซาด
ฮะ ไปสิ ไม่เห็นไปสักทีเนาะใช่ไหม
แต่เขาให้ของขวัญนี่
ให้อะไรหรอ
อ๋อ
บอกความจริงเขาไป
บอกความจริงเขาไปเลยเอ่ย
พี่อะขอซื้อต่อ
อย่าใช้คำว่าขอซื้อต่อ
อะไรอ่ะ
แกเอาไปลองใส่แล้วเฮ้ยชอบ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 
แล้วก็โอนเลย
แล้วก็โอนให้เลย แล้วก็ยึดไปเลย
ใช่ เออ
แต่ว่าเราก็ขายอ่าให้ราคาต่ำเยอะนะ
ค่อยไปเคลียร์
พูดอะไรอ่ะ
โอเค โอเคของต่อของคอครับ เดี๋ยวเราอุ๊ย
อะไรอ่ะ
ไม่เรียบร้อยขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ต้องทำงี้
โอเค
โอเค โอเค โอเค
เดี๋ยวไว้เจอโอกาสหน้านะครับผม วันนี้พอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวถ้าครั้งหน้าจะไปที่ไหนต้องไปด้วยนะสัญญานะ
อุ้ยน่ารักขอบคุณมากครับ
ไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับดีใจที่เจอทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณมาก
บ๊ายบายครับกลับบ้านดีๆนะครับ
ใครมาจากที่อื่นก็ขอให้ขับรถโดยสวัสดิภาพนะครับ กลับบ้านกันดีๆเด้อ
ครับผม ครับ
For international fan safe flight นะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
safe flight bye bye see you later thank you so much today
See you later บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
กลับบ้านดีๆนะ
โอ้ย ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
เอาถ่ายรูปเหรอ?